เป็นประเด็นเดือดอีกเลยนะคะแล้วก็ขึ้นมาระหว่างเรื่องราวของบอยแบนด์ดังโก้บีมิกซ์นะคะกับอดีตภรรยาอามค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอามนะอดีตภรรยาได้ออกมาเปิดใจถึงจุดแตกหักกับสามีโดยฝ่ายชายนะคะติดการพนันหลายล้านบาทกู้นอกระบบ 27 ที่เอาทองของลูกไปจำนำคือเยอะมากนะ
โอ้โห ครับ
รวมถึงอีกหลายๆเหตุการณ์นะคะจนเธอรับไม่ไหวแล้วก็วอนให้ฝ่ายชายเนี่ยเซ็นยินยอมโอนสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนมาให้ตนแบบ 100% ล่าสุดค่ะอามก็ได้ออกมาโพสต์ระบายความในใจนะคะหลังจากที่เห็นอดีตสามีออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นห่วงลูกโดยเธอเนี่ยบอกว่าถ้าคิดถึงลูกจริงไม่ควรคิดที่จะทำแบบนี้ตั้งแต่แรกเพิ่งเห็นสัมภาษณ์จากคนอื่นว่าห่วงความรู้สึกลูกแต่ที่ทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยคือรักตัวเองแล้วก็ห่วงตัวเองล้วนๆไม่เคยรักลูกเลยไม่งั้นคงไม่ทิ้งให้อุ้มท้องแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะจนถึงทุกวันนี้หรอกค่ะ ว่าจะไม่ของขึ้นแล้วนะอดไม่ไหวจริงๆรอบนี้ฟาดจริงบอกเลยอีกทั้งเจ้าตัวยังได้มีการโพสต์แชร์ข้อความผ่านทาง Facebook ของตนนะคะโดยข้อความดังกล่าวระบุประมาณว่าทุกการขอโทษไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยต้องให้อภัยเสมอไปความเจ็บปวดของเราไม่เคยเท่ากันทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่คุณอามอดีตภรรยาโก้บีมิกซ์นะคะได้ออกมาเปิดใจในประเด็นต่างๆที่พบเจอส่วนทางด้านของคุณโก้บีมิกเองเนี่ยจะออกมาชี้แจงหรืออธิบายอะไรเพิ่มเติมไหมนั้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ